สวัสดีจ้า ช่องแม่ต๊อกสายไหมผู้เฒ่ามักม่วนมาแล้วจ้า
พี่น้อง
<laughs> มื้อนี้แม่ต๊อกมานำเสนอความน่ารักของบอสนกพงศกรหรือว่าหัวหน้านกพงศกรจ้า เต้ยลามื้อนี้อยู่ชัยภูมิ เพิ่นคืนกำไรให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยการแต่งตัวเป็นผู้เฒ่าจ้า โอ้ยเฮ็ดคือเฮ็ดควรคักเฮ็ดอิหยังก็คือเฮ็ดอิหยังก็เป็นตาเบิ่งเฮ็ดอิหยังก็เป็นตาอยากหัวแม่นหัวหน้านกพงศกรเฮานี่ล่ะจ้า มาตามไปเบิ่งนำกันจ้าว่าแม่ต๊อกสิเอาอิหยังมานำเสนอในมื้อนี้ สุดยอดอีหลีจ้า
มีกันละลาย
กอดบ่เนาะ
เศร้าแท้
เศร้าหยังเศร้าหลอกหรือเศร้าเป็นกระเทย
พวกกระเทยก็จับกันเป็นแหล่งไอ้อยากมีแหงให้มาหาพวกกระเทย
กระเทยใจเกินร้อยมาหลายแต่ตอนนี้เรากลายเป็นไปหากระเทย
พวกกระเทยชอบเรื่องยางกอดีแค่ตาดีกันได้แค่ทุกวันเลย พวกกระเทยจะบอกตัวเองจะกินแต่ว่าดีจริงมัน พวกกระเทยมันเป็นคนงานต่อเอาเอาไอ้สองมือกันทั้งนั้นเลย
มันจบเลย
ใช่มันเป็นนางเตยก็ได้มาหาเด้อเป็นกระเทยกดดัน กดดัน กดดัน กดดันไอ้ไอ้ขอเสียงผมให้สักส่วนนะคะพี่
ทั้งเขาทั้งออก ทั้งเขาทั้งสัน
ใส่ละโต่งตลาดด้วยเงี้ยไป
มาเลย
ชื่อกันก็ล่ะ
มาพี่ ลุกมาดิ
ใช่ล่ะ
เอออันนี้ มาแม่โต่งใหญ่ โต๊ะ โต๊ะตลาดห้วย
โอ้มือนี้แล้วหมานดิ
ว่าเตยกันสิเตยได้ยินซื้อก่อน
มือนี้แล้วหมานได้ใหญ่
หมาอย่าง
หมานผู้ชายเสียงหัว
มาดีรู้ได้ใหญ่ มาบอกพี่บอกน้องว่ามือแรกสิมาหาโมหาพวกบอ เออ โอ๊ยกูติเตยอยู่เตยอยู่นี่
กูคือส่วนตัว
พอเรียนพอทีต้องสอบอะไรต้องไม่ดูว่าไก่หรอกมือแรกพอเรียนผ่านที่โต๊ะ
อย่าเสด็จข้าเด่นแน่หลายอย่าเสด็จแม่ข้าไปแน่หลาย ติดปอซุ้มสุขสิมาเด่นแน่ในหาที่สี่เลย
ใหญ่ ขนาดพ่อแจ้งหน่อยเนี่ยตลก จะขึ้นตรงตลาดช่วย
มึงไปนอนในบักเห็นเนี่ย
เจ้าเป็นผู้ไหน
รักอะไร
คอยเป็นไทย คอยเจ้าจะได้เข้าสามคน
เขาทำ
ทันบ่ล่ะแม่หนูยางทันบ่
นี้ฉัน
ยาย
เออ
มือแรกเออ
ไม่อย่าง
คอย คอยติสั่งความเนี่ยว่าส่งความหาบ่อยสิได้ใช้
ว่า
อืมอย่าหนาไงหลาย อ่ะตะวันจะของที่เมียไม่รู้ที่เห็นตั้งแต่อะไรมันบ่ได้นี่
เออ
สีหนาไงครับปฏิบ่ได้ บ่หนาไงแค่ไหนเหรอ
ไอ้อย่าง
นี่ โอ้คอยมาถึงมือนี่ เอายาหัว ผู้คอยมาเรียนมือนี่
เออ
บ่อยที่ได้ใช้ได้เป็นผู้จ้าง
เอาตี
อืม
นี่หนาก็จะจ้างอีกคนนี่
บ่แม่นจะ จ้างให้คอยเช่า อีแจ๊กกี้ที่ว่าอยากมากกว่าใหญ่
โอ้กับเมียบาน
เนี่ยหาสแตกเนี่ย
เขาอกหัก
โอ้ขา มากูยิ่งติด ปวดเนาะญาติแต่เขาว่าตื่นญาติแต่เขาว่าอย่างเอาลูก
เอาลูก
ลูกนะแม่ ลูกเคลื่อนบัน
คนบรวมมันว่าเพิ่นว่าเพิ่นสินั่งฟ้อนเอาว่าซั่นว่า
มากันนะเสือขึ้น เสือขึ้น
สร้างก็ปวดแอวแท้
คอยเวลาน้องว่องสะกอนเอาเงินมาผู้ใดที่ให้มัน เอาเจ้าหัวแม่แม่ เอาอุตสาห์คืนหรือปกติเขาลบคืนนี้นี่
มาปีนี้มาเป็นไห้
ไอ้น้องไอ้น้อง ไอ้ ที่เชนครับมัธยมสุขต่อเจ้า
มามาคนเดียวเตยว่าจะติดตายแล้วไอ้มึงลูก มึงเสียกระโดดทุกเตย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 อยู่นี่มึงเสียกระโดดมึงอื่นมันมอมา
เอา
ฮะ มึงอื่นมันมอมาทุกวันเตยเตยเตยอยู่นี่
เออแม่นี่ตอนนั้นอยากจะสั่งมักมักเกิดระเบียบมักหน้ามัก
พอเสียคนที่มามึงอื่นเนี่ยหาไอ้ของ นี่ของแท้นี่
นี่เดี๋ยวจะตุ่มนาสู้หลอกเรื่อยๆอยู่ข้างหลังอยู่มัด
ไก่ มึงฟังเลยเขาเตยไปเลยเลยหกหกหกแต่คนมันธรรมดามึงกูน่ะ
ฮะ
ฟังแล้วเตยว่าไง
เอาหนีหนีพิธีกรหนีบ่อยเรา โยกเอง
มักจะอย่างนี้ไปหัวหน้า
ได้หัวหน้า
เอา
ไปไหน
ผู้นางเหมือนกับลูก
เออ
ผู้ลูก
นี่
ผู้ลูกเหมือนกับนาง
พูดอะไรกับบ้านตัว
เต้ยให้ไป มันอย่างนี้มันคือทางเขาใส่แต่จูเอาซุปจะน้ำขางสาราขางไงนะออกมาอย่าออกมา
เออ เออ
อย่าเป่าเรียน กิ๊กกิ๊กแล้วก็แตกอย่าง เมื่อมันพูดเราก็เสียงแหบก็ได้
ผู้ใดล่ะ
เอา
ครับ
เอาส่วนๆไปเลยพี่น้องครับ ว่าอยากไปจังนา เวลาเขาบ่ได้ไร
ครับ
ว่าอยากไปจากพี่น้องเวลานั้นเขาบ่ได้ด่วนมาก
ตั้งก่อนก่อนเต็มที่
ถึงเวลาอำลาพระจากแล้วปกติว่าตัวเหลืองตะโหงงเศร้าแต่ว่าอันนี้บ่ได้แถมอยากเล่นซื้อๆมันเป็นอย่างนี้ อันนี้ปัญหากับไปทางล่าง
หมอลำนักเล่นเลย
เอออันตุ้มหอมเตยนี่มือจะมาเด้อ ตุ้มหอมเตยเตยหันมาเพื่อนบ่อยที่ไม่ใช่ดาก็หอยหยิบ มักเตยว่าแต่เมื่อขายแต่ของลอยมาสั่ง เอา มาดิ มาพี่น้องขับมาเดินนอกตอนนี้เนาะ
เออ
อันการแสดงคำขึ้นนี่อันเดียวมันถึงโอที่ใจขอขออภัยพี่น้องหลายๆนะคะ เรียนอะไรออกไปแล้ว มันเป็นมันเป็นว่าเป็นธรรมชาติแต่ว่าเป็นอย่างหรือเป็นธรรมชาติอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
แค่แค่ตัวตัวนี้
ทุกอย่างอยากเห็นความสุขของแฟนๆ
เออ
อยากให้แฟนๆมีความสุข
แม่
อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
แม่
มิฉะนั้นทุกคนต้องจอยนะคะเอามายืนค่ะยืน
จอย บอก
เอาค่ะเอาดูชอบเอาราคาเงิน
ระวังตัวมาด้วย
ตัวเอา ไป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 จากพระเอกมาตุสลิ
การเริ่มต้นที่เราข้อมูลเมื่อคืนกับพระเอกลงแสงส่วนพอนกลงสลีม โอ้ยนอนน้ำนอนน้ำบ่ถึงบ้านนองบ้านนองก็กินกับคนไทยถึงบ้านนองกินกับคนไทยถึงใจบ่ได้ซองหน้าตาน้องแกไม่น้องถูกละคนอื่นน้ำตาเออคนที่ว่าน้ำตัวไอ้เป็นเดือนน้องจะเบาน้ำตัวไอ้เป็นเดือนน้องจะเบาเสียงของเราแต่หนึ่งเขานั่นแหละ น้ำมือเต้าตาแต่หนึ่งอยู่ของไม่ไม่แทนของเราชาวบ้านน้ำเล็กมาพี่นี่เป็นสื่อของต้นเออมาบ้านที่แม่ ตา ต้องดูแสงไฟ ส่อง ผู้คนหลากหลายอยากเป็นแม่ไม้ไปบินเข้าตาเธอ ที่ไม่ยังอยู่ที่บ้านน้องใจอยากเป็นแม่ไม้ไปบินเข้าในตา ให้มาก่อนทั้งสองคนเลยนะเมื่อพิจารณา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน
ที่ก็กลัว บ้างนะ
หนูลงไล่นี่จากเด้หนูแทงเอาด้านใจ
ไม่ว่าทำอะไรเรื่องไม่นะตาไม่ว่าทำอะไรเรื่องไม่นะตาขอให้เป็นแต่หางไว้ทามีพิจารณาไม่ได้เจ้านะแต่เป็นออกกับว่าเอาเอาเอาเป็นไปได้คุณสบายที่โยใหญ่กว่าทำคุณสบายเยอะใหญ่กว่าเจ้าขอให้คนในเจ้า เล่นเจ้าให้นาผู้ แต่กูว่ายังตัดไม่ ขาดเป็นโลกประหลาดอยู่ในหัวใจ เมื่อเธออยากหัวมาวันไหน จะยกตัวพี่ให้ก็ต้องสังเวย เธอเลยในงานนี้นะมันเป็นของขาดแต่ปีนี้ต้องสู้กัน ได้ตั้งแต่ละเมื่อละเมื่อนอนฟังอีกสองสามวันให้เจ้าพาผู้ มามานั่งวันใดกันทางมานั่งวันใดกันทางเสียงดังไม่ยอมเสียเอาว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไงว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไงว่าบ่มาวันไหนที่จะสิคอยนอ อีสิคอย เอ้ยอีน้องอีน้อง แยกมาได้กันว่าเสียง
เยอะมาก
เอาเลย เราพ่อเขาสุดตอนเอกสาวพัชราเพชรลำ เสียงว่าพี่กับพวกเรา อะไรเราผู้สาวไทยครับ
คุณนนท์คุณนนท์ได้เลยค่ะ น้องนนท์นะคะน้องนนท์ ไม่ก๊อฟนะคะ น้องนนท์นะคะ เดี๋ยวหานนท์อีกก่อน
เป็นจั่งใดจ้า นี่แหละคือความเป็นนกพงศกร เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดถึง เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดถอง เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดให้พวกเราได้หัว ได้มีความสุขไปกับการแสดงทุกอย่างเนาะจ้าเนาะ เบิ่งไปนำแล้วก็ขำไปนำจ้า สุดยอดอีหลี ตื่นมาเช้านี้พร้อมกับความอารมณ์ดี ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ สำหรับผู้ใดที่เข้ามากดไลก์กดแชร์แล้วก็เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้กับแม่ต๊อก ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณช่อง แพรวธิดาแฟนเพจที่เพิ่นไลฟ์สดให้เราเบิ่ง แล้วก็ให้แม่ต๊อกได้เก็บภาพสวยๆงามๆมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe ช่องผู้เฒ่ามักม่วน by แม่ต๊อกสายไหมนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า